อัลไซเมอร์โรคร้ายที่ไม่ใช่แค่หลงลืม อาจส่งผลหนักกว่าที่คิดและค่าใช้จ่ายในการดูแลสูงมากค่ะ หลังจากที่มีข่าวในระยะหลังนะคะ คนดังไม่ว่าจะเป็นวัยทำงาน หรือผู้สูงอายุก็ดีนะคะ ที่เจ็บป่วยโรคอัลไซเมอร์ แม่ติ๊กก็เลยไปหาข้อมูลในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษานะคะ ต่อปีนะคะจาก ChatGPT นะคะ ค่าใช้จ่ายขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายประมาณอยู่ที่ 40,000 ถึง 110,000 แต่อยู่ที่อาการด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ยังมีค่าใช้จ่ายแฝงที่เรามองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างผู้ดูแล ค่าเดินทางในการมารักษาและอื่นๆ และทุกคนรู้ไหมคะว่าอัลไซเมอร์ค่ะ เป็นหนึ่งของโรคร้ายแรง วันนี้แม่ติ๊กอยากให้ทุกคนรู้จักประกันโรคร้ายแรงนะคะ CI Pro Care ที่ให้ความคุ้มครองตั้งแต่ระยะต้นปานกลางและลุกลาม แผนนี้เขาคุ้มครองจ่ายซ้ำสูงสุดถึง 11 ครั้ง แบ่งเป็นโรคที่คุ้มครองตั้งแต่ระยะต้นถึงปานกลาง 5 ครั้ง และโรคที่อยู่ในระยะลุกลามนะคะถึง 6 ครั้ง และโรคสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์ค่ะ ถือเป็นโรคร้ายแรงระยะลุกลามอยู่ในกลุ่มที่ 3 ค่ะ ที่คุ้มครองโรคหลอดเลือดในสมองระบบประสาทและกล้ามเนื้อ แบบประกันแบบนี้นะคะ เป็นแบบประกันโรคร้ายแรงที่เบี้ยประกันไม่จ่ายทิ้งค่ะทุกคน คุ้มครองทุกระยะของโรคร้าย จ่ายเบี้ยคงที่ตลอดสัญญา 20 ปี และให้ความคุ้มครองยาวไปจนถึงอายุ 99 ปี ที่อยากให้รู้จักแบบนี้นะคะ เพราะนอกจากจะคุ้มครองโรคร้ายแรง คุ้มครองชีวิตทุกกรณี เบี้ยไม่ทิ้ง เบี้ยคงที่แล้วเนี่ยนะคะ ทุก 3 ปีค่ะทุกคน เขาจะมีเงินคืนตามสถานะ Vitality ซึ่ง cashback เงินคืนสูงสุดถึง 9% สำหรับท่านที่สามารถพิชิตเก็บคะแนน Vitality ได้ในสถานะ Platinum ติ๊กมีตัวอย่างเบี้ยประกันของเพศชายอายุ 35 ปี รับความคุ้มครอง 1 ล้านบาท เบี้ยประกันต่อปีอยู่ที่ 95,440 บาทต่อปี เบี้ยประกันสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ แล้วใกล้สิ้นปีแบบนี้ใครกำลังมองหาวางแผนประกันอยู่ มีโปรโมชั่นผ่อน 0% นานถึง 6 เดือนสำหรับบัตรเครดิตด้วย ท่านใดที่สนใจทักสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องนี้เลยนะคะ